กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาว่าด้วยเรื่องความแตกต่างระหว่างพ่อแท้ๆ กับพ่อเลี้ยง แม่บาดนี้ เป็นหยังอีกพี่น้อง เกิดประเด็นอะไรขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่ทางเพจบักเปียกซีเฮดได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็แชร์โพสต์ในส่วนของทางเอฟซี ทางแพรวพราว แล้วก็ทางพระเอกซัน บอกว่ามันต่างกันนะ พ่อแท้ๆ กับพ่อเลี้ยง ประมาณนี้พี่น้อง เพจบักเปียกเพิ่นโพสต์สิ่งนี้ แล้วก็มีการแชร์ในส่วนของที่ทางเอฟซีท่านนี้ได้โพสต์ร่ายยาวไว้แบบนี้ เพิ่นบอกว่า แม้ไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่ทำหน้าที่ได้เต็มหัวใจ ในทุกๆ เวลาของชีวิตของน้องๆ สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่แค่คำว่า พ่อแท้หรือพ่อเลี้ยง แต่คือการยืนอยู่ข้างๆ ให้กำลังใจอย่างจริงใจ ว่าซั่นว่า แล้วก็บอกอีกว่า และหนึ่งในเวทีสำคัญของลูกๆ ก็คืองานกีฬาสี ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่านี่ไม่ใช่แค่กิจกรรมแข่งขัน แต่คือพื้นที่ของน้องๆ ได้เรียนรู้ บอกว่ามีความสามัคคี น้ำใจนักกีฬา การพยายามเพื่อทีม และการภูมิใจในตัวเองมากกว่าผลแพ้ชนะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าบทบาทของพ่อแม่ หรือคนที่ทำหน้าที่เสมือนพ่อแม่ จึงสำคัญมาก เพียงแค่มานั่งเชียร์ รอยยิ้มเดียวที่จะให้ลูกมีกำลังใจ เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง เพียงคำเว้าสั้นๆ ก็เฮ็ดให้ลูกๆ รู้ว่าพ่อแม่ภูมิใจเสมอ สิ่งที่ล้ำค่ากว่าเหรียญรางวัล คือการที่ได้เห็นรอยยิ้มของลูก และก็เสียงปรบมือจากคนที่รัก และเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์เอฟซีชาวเน็ตก็เลยเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าบรรยายซะเวอร์วัง แต่ใดๆ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ บางท่านก็บอกว่าถ้าไม่กีดกันพ่อเขาก็ไปจ้า ถ้าว่าเจ้าของดี ก็ให้พ่อเลี้ยงจ่ายค่าเทอมนำตั๊ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า บทพูดคือพระเอกแท้ พ่อเลี้ยงเลิกกับแม่ไปเป็นคนอื่นคือเก่า เขาจำได้นะว่าเขาอยู่กับใคร แต่ถ้าจะให้เขากลับมาตอบแทน มันยากนะ บ่แม่นพ่อเขา ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่ากีดกันพ่อแท้ๆ ขนาดนี้ ยังจะมาถามหาความร่วมมือในกิจกรรม มีการดราม่าเว้าถึงว่าในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านนี่ ก็คือแบบว่า คือบ่ไปสนใจหรือว่าไปใส่ใจเรื่องกิจกรรมของลูกๆ ว่าหน้าที่ในส่วนของทางพ่อเลี้ยงยังทำหน้าที่ได้ดีกว่า ประมาณนี้พี่น้องเอฟซีฝั่งของทางพระเอกซันได้พูดถึงแล้วก็โวลั่นถึงสิ่งนี้ทันที บอกว่าในส่วนของที่ทางพระเอกซันได้ทำอยู่นั้น คือ ดีกว่าพ่อแท้ๆ อีก ประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ก็สมควรก็ต้องทำหน้าที่พ่อใหม่อยู่แล้ว มาอยู่กับเขา มาใช้เงินนำเขา เป็นหน้าที่ที่แม่เขายัดเยียดให้แต่แรก แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ คนที่อวยเขารู้จักเขาดีมากพอแล้วหรือ ว่าซั่นว่า รู้จักโดนส่ำใดถึงได้อวยขนาดนั้น ว่าซั่นว่า เขาอาจจะทำไปเพื่ออะไรสักอย่างก็ได้ ใจคนยากแท้หยั่งถึง อย่าออกตัวแรงขนาดนี้ ระวังจะเสียหมาสักวัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC ถึงกับเตือนสิ่งนี้ทันทีว่า คนที่ออกมาอวยหรือออกมาพูดว่าทางพระเอกซันทำหน้าที่พ่อเลี้ยงได้ดีกว่าพ่อแท้ๆ อย่าพากันออกตัวแรงหลาย ประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ที่มีการถกแล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่างพ่อแท้ๆ กับพ่อเลี้ยง พี่น้องคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า